ดูเอานะคะ อีลูกช่างแซกนะคะ คนเขาต่อแถวกันมาตั้งแต่นู้น ยาวมาตั้งแต่หน้าปั๊มบางจากนู่นน่ะ ต่อกันมาเป็นระเบียบเรียบร้อย คนแทรกก็แทรกไปนะคะ คนต่อแถวเป็นระเบียบวินัยก็ ต่อไปค่ะ ไม่ได้หัวร้อนนะคะ แต่ว่าคือก็อยากให้มีจิตใต้สำนึกเนาะ เราเคยทำคลิปแบบนี้ลงไปแล้วรอบนึงนะ คืออยากให้ตำรวจมายืนเป็นสัญลักษณ์ใต้ต้นไม้แค่นั้นแหละ ไม่ต้องทำอะไรหรอก คราวนี้นะ ต่อแถวกันนู่น ยาว เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่มีใครกล้าแทรกกล้าแซงเลยอะค่ะ คนที่เขามีวินัยต่อแถวกันมาเป็นระเบียบเรียบร้อยเขาก็ นะ เข้าใจความรู้สึกเขาบ้างไหมอะ คุณมาแทรกเขาเนี่ย คุณเข้าใจความรู้สึกเขาบ้างไหม ถามแค่นี้แหละ เวลาคุณยืนต่อแถวซื้ออาหารอยู่อะ แล้วถ้ามีคนมาแทรกคุณแบบเนี้ย คุณจะรู้สึกยังไง ถามหน่อย ทุกคนอะรีบหมดแหละ เราก็รีบ เราเองอะรีบมากด้วย แต่เราก็ยอมต่อแถวมานะ เราอะรีบไปรับตู้นะ ถ้าเกิดรับตู้ช้าเราก็จะโดนด่า แต่เราก็ยอมต่อแถวมา เพราะอะไรอะ เพราะมีจิตใต้สำนึกพอไง เนี่ย ถ้าเกิดใจร้อนไปปืดปัดปืดปัดไม่ให้เข้าเนี่ยนะ เดี๋ยวก็อุบัติเหตุอีก ไปกันไม่ได้อีก แล้วจะต้องมาระวังอีกว่า จะไปโดนสีรถเขาไหม น่ะ มอไซค์ก็ผ่านไปเห็นปะ ในกล้องไม่เห็น แล้วดูแท็กซี่ปาด มัน ถ้าไม่พูดดีกว่า รถใหญ่ก็พอรถใหญ่นะคะ รีบเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่มีใครรีบหรอก เอ้ยไม่ใช่รีบอยู่คนเดียวนะคะ โล่งอกค่ะ ไปต่อได้แล้ว ฝากไว้ให้คิดนะคะ อีลูกพวก อีลูกช่างแซกอะ แซกเป็นหน่อไม้ไปเลยนะคะ